สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรายังคงรอนะครับ บทสรุปจากเรนกรุ๊ปนะครับ วันนี้ในคลิปนี้นะครับ จะไม่มีเรื่องราวของการเทคโอเวอร์สโมสรนะครับ เพราะว่าผลการประกาศของเรนกรุ๊ปยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับลุคชอก็ต่อสัญญาฉบับใหม่เรียบร้อยนะครับ แต่ในขณะที่สถานการณ์ของดาบิดเดเคอาร์ยังไม่ได้ต่อนะครับ เรื่องราวของความฟิตมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เอริก เทนแฮกออกมาว่าอย่างไรบ้าง line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ เกมวันอาทิตย์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะ line up ทำเรียบร้อย รวมถึงการทำนายผลด้วยนะครับ เรื่องราวของ Manchester United ต่างๆนะครับ เรียบเรียงไว้หมดแล้วนะครับ เรื่องราวของดิวด้วยนะ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของอเลฮันโด กรานาโชก่อนนะครับ พอสโคกล่าวว่ากรานาโช โดดเด่นตรงที่เขากล้าได้กล้าเสียในการครองบอล เขาเหมือนกับคริสเตียโน โรนัลโด ในวัยเด็ก เหมือนมากด้วยนะครับ พอสโคกล่าวนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ เขาไม่กลัวการปะทะ แล้วเขาจะลุกขึ้นมาเดินหน้าเพื่อยิงประตูนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อเสียของการ กล้าได้กล้าเสียก็คือมันมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโรนัลโดเนี่ย เขาก็เคยเจ็บนะ แต่เขาใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายได้รวดเร็วมากนะครับ แตกต่างจากกรานาโช ซึ่งอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ คือบางครั้งการจังหวะบางจังหวะการเข้าปะทะนี่ต้องต้องฉลาดเลย ก็คือเลี่ยงการปะทะหนัก นั่นคือเรื่องสำคัญ การออกบอลเร็วนี่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กรานาโชยังคงจะต้องพักรักษาตัวอยู่นะ แต่พอสโคแค่ให้แง่คิดว่าเขาคล้ายกับโรนัลโดนะครับ ตอนที่เป็นวัยเด็กอยู่อะนะครับ แต่กล้าได้กล้าเสียมันก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะครับ ก็แจ้งเรื่องราวของพอสโคพูดถึงกรานาโชให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับเอริก เทนฮากนะครับก็พูดถึงสัญญาของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับเขาบอกว่า มันเป็นกระบวนการภายในของเราเรามุ่งเน้นที่การชนะของเกมแน่นอน เรายังวางแผนสำหรับอนาคตไว้ด้วย ดังนั้น ในแดนหลังเรากำลัง จัดการ จับการดำเนินการอยู่นะครับการพูดคุยยังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายหรือขั้นสูงนั้น เป็นหนึ่งในความสำคัญที่เราทำอยู่นะครับไม่ได้อยู่ในช่วงสุดท้ายแต่ก็ยังคุยเรื่องสัญญาอยู่นะครับก็จริงๆแล้วนะครับตัวเรื่องของสัญญาแรดฟอร์ดตอนนี้ใช้การบวกหนึ่งปีนะ จริงๆอ่ะตัวของแรดฟอร์ดเองเนี่ย ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ เขาเป็นคือจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะเสกให้แรดฟอร์ดดีที่สุดแล้วก็ต่อสัญญาเขาได้ในปิ๊งเลยอย่างเงี้ยไม่สามารถเสกคาถาได้นะครับและอย่างหนึ่งเนี่ย ความฟิตของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็ไม่สามารถที่จะตอบได้แบบเขาฟิตเต็มถังไหมแต่การซ้อม session สุดท้ายดูดีน่าพร้อมลงสนามนะครับก็พูดถึงสัญญาพูดถึงความฟิตนะครับนั่นก็หมายความว่าเกมกับนิวคาสเซิลนะครับ เขาซ้อมเดี่ยวไปแล้วเขาซ้อมกลุ่มไปแล้วแล้วก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวันที่จะต้องประเมินสถานการณ์สรุป เอริก เทนฮากบอกว่า ในเกมนี้ มาคัสแรดฟอร์ดสามารถลงสนามเป็นตัวจริงได้นะครับก็ชัดเจนตามนี้นะพูดถึงสัญญาพูดถึงความฟิตไม่ใช่เอาไม้คาถามาเสกให้ฟิตได้แต่ต้องใช้กระบวนการเหลือเวลาดูอีกหนึ่งวันแต่เขาทำได้ดีเลยแหละก็น่าจะลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่นิวเจอกับนิวคาสเซิลนะครับส่วนเอ้ยข่าวดีก็เอริกเซนนะครับอาจจะ อาจจะมาที่สนามมันแหละแต่จะยังไม่มีส่วนในเกมนิวคาสเซิลเขาจะมาเป็นตัวสำรองในเกมกับเอเวอร์ตันก็คือเพิ่มความฟิตไปอีกนิดนึงนะครับก็แจ้งเรื่องราวของแรดฟอร์ดให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลุคชอกันนะครับก็เอริก เทนฮากได้กล่าวถึงลุคชอก่อนนะครับก็ผมจะได้ไล่ไปนะ เอริก เทนฮากกล่าวว่า ถ้าลุคชอเนี่ยเซ็นสัญญาใหม่เนี่ยผมไม่รู้ผมไม่เคยได้ยินเพราะมันเป็นหน้าที่ของจอห์นโมทอป จอห์นโมทอปเป็นคนทำ ไม่ได้แจ้งผมด้วยผมก็แค่รอและแสดงความดีใจ เราเนี่ยได้ตัดสินใจเก็บลุคชอไว้เพราะลุคชอสำคัญสำหรับเราจริงๆ ผมเห็นด้วยกับการต่อสัญญาลุคชอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลุคชอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ต่อสัญญากันไปอีกสี่ปีเลย ต่อไปสี่ปีเลยรางวัลนี่คือรางวัลตอบแทนความยอดเยี่ยมของแบ็กซ้ายรายนี้นะครับสัญญาของลุคชอก็ถึงปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด นะครับ ลุคชอเนี่ยแน่นอนครับเขาเป็นผู้เล่นหลัก สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับคือเมื่อก่อนนี้เสียตำแหน่งแบ็กซ้ายไปนะครับแล้วเขาก็กลับมายึดตั้งแต่เดือนตุลาเลยนะครับรายงานจาก The Athletic นะที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมจะบอกว่า สามสิบห้า นัดที่เล่นให้กับแมนยูนะครับหนึ่งประตูหกแอสซิสต์ เอริก เทนฮากบอกเลยว่าเมื่อกี้ครับเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการต่อสัญญาลุคชอนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสกอตแม็กโทมิเน่กันนะครับก็เอริก เทนฮากได้ออกมาพูดถึงลินเดเลฟและสกอตแม็กโทมิเน่นะครับว่า ลินเดเลฟได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลานและแอตเลติโกมาดริดในเดือนมกราคมจริง แม็กโทมิเน่อยู่ในรายชื่อของนิวคาสเซิลจริง สองคนนี้ จะต้องตัดสินใจในจบฤดูกาลนี้นะครับก็คือเอริก เทนฮากก็คิดว่าเขาคงไม่ขวางทางย้ายของทั้งสองรายนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะอธิบายในดีลของลินเดเลฟนะว่าเขาจะแลกตัวกับแดนเซลดุมฟิสอยู่แล้วนี่คือเงื่อนไขของอินเตอร์นะส่วนแม็กโทมิเน่ก็จะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลได้ในราคา สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์นะครับก็นักเตะอยากไปตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วเพราะว่าต้องการลงเล่นมากๆนะครับและเขาก็ทำได้ดีด้วยนะในเกมทีมชาตินะครับก็รอดูการซัมเมอร์นี้นี่คือคำยืนยันของเอริก เทนฮากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนกันนะครับก็ยังคงเป็นดีลเอาง่ายโอเซมเฮนกับ Manchester United ต้องตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์นะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับผมได้ไล่อธิบายละเอียดมันเยอะมากนะครับ วันนี้เนี่ยไอ้ส่วนที่อัปเดตก็คืออาร์เซนอล สโมสรอาร์เซนอลนะครับได้มี list ห้า นักเตะรายชื่อนี้นะก็จะนำโดยวิกเตอร์โอเซมเฮนที่จะแข่งกับ Manchester United นะครับ คืออันดับแรกเลยเนี่ยกาเบรียลเฮซุสนะครับก็จะเป็นกองหน้าตัวหลักส่วนเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ยแล้วก็พวกโบโลกุลเนี่ยโบโลกุลเนี่ยแปลกอย่าง ไปเล่นนะครับในลีกเอิงกับสโมสรแลงส์นะครับยิงสิบเจ็ดลูกเท่ากับเอ็มบัปเป้เลยนั่นคือเขาเก่งเหมือนเอ็มบัปเป้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ยิงสถิติยิงได้เท่ากับเอ็มบัปเป้ ทีนี้เนี่ยจบมาเนี่ย นักเตะต้องกลับสโมสรแต่อาร์เซนอลอาจจะขายให้แลนส์ไปเลยนะครับสโมสรแลนส์นะครับประเด็นคือตอนนี้นะครับชื่อก็จะมีอ่ามีวลาโฮวิชนะครับดูซานวลาโฮวิชแทมมี่บราฮัม อ่ารามุส ฮอตรุนฮอตรุนหรือฮอตลันเนี่ยนะครับแล้วก็ โดมินิกคาเวิร์ดเลวินและวิกเตอร์โอเซมเฮนครบห้าพอดีนี่คือห้า list กองหน้าของอาร์เซนอลคือมันจะตรงกับแมนยูก็คือวิกเตอร์โอเซมเฮนและดูซานน่ะนะครับแทมมี่นี่แมนยูไม่ตามแล้วนะครับผมได้สรุปข่าวแทมมี่ไปแล้วเนาะก็ ตอนนี้นะครับเอาง่ายๆเลยอาร์เซนอลต้องการกองหน้ามาจับคู่กับเฮซุส อาจจะเป็นโอเซมเฮนรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจมส์วอร์สพราวนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวการอัปเดตของเจมส์วอร์สพราวมีนะครับก็วันนี้นะครับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเจมส์วอร์สพราวแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับเจมส์วอร์สพราวเองเนี่ยรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์เขาบอกไว้ว่าวอร์สพราวต้องการออกจากเซาท์แฮมป์ตันเพื่อหาความท้าทายใหม่นะครับโดยมีเงื่อนไขยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้นิวคาสเซิลไม่ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แมนยูอาจจะได้เจมส์วอร์สพราวไปนะครับแล้วก็ มิเกลเมริโนนะครับสโมสรแอสตันวิลล่าสนใจมิเกลเมริโนอันนี้ก็ขออนุญาตให้ความรู้ไปเลยเนาะมันมีในดีลอะนะครับแล้วก็โรดิโกเมเรโนนะครับก็ลดต้องลดค่าเหนื่อยลงเพื่อที่จะอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ สโมสร บูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับสนใจเซียเซียชาลนะครับดาวรุ่งของแมนซิตี้นะครับก็ก็เอามาอัปเดตนะครับสรุปนะครับแมนยูแมนยูเจอคู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลแน่นอนเจมส์วอร์สพาวนะครับประมาณสี่สิบล้านปอนด์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีแวนเอนดิก้ากันนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ทำข่าวเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับข่าวความเคลื่อนไหวของเอนดิก้าก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เริ่มการเจรจานะครับรวมถึงเหมือนลิเวอร์พูลแหละคือเขาจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็จะเซ็นฟรีเอเย่นได้นะครับเอนดิก้าเนี่ยด้วยสรีระร่างกายความแข็งแกร่งนะครับนักเตะวัยยี่สิบสามปีสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรนะปะหนักแปดสิบสองกิโลกรัมนะครับกองกองหลังของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอนาคตทีมชาติฝรั่งเศสอยู่แล้วนะทีนี้เนี่ยประเด็นคือตอนนี้เอนดิก้านะครับก็จะปฏิเสธ ปฏิเสธสัญญากับต้นสังกัดไปแล้วแล้วเขาก็ยอมรับกันหมดแล้วทีนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย อาจจะใช้ตัวเลือกนะครับตัวเลือกอื่นๆอย่างลินเดเลิฟแม็กควายอะไรพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งในการย้ายทีมก็ได้ในขณะที่ลิเวอร์พูลก็จะเสนอโจเอลมาติปหรือโจโกเมสให้ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับเขาเป็นฟรีเอเย่นต์น่ะเขาจะเซ็นรูปแบบไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูกันซัมเมอร์นี้แมนยูจะแข่งกับลิเวอร์พูลแน่ดีลนี้นะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีแคไรส์กันนะครับก็จะเป็นการอัปเดตนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าดีแคไรส์มาเตโอโควาซิชเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับ ทั้งฝั่งของบาเยิร์นมิวนิก ที่เป็นคู่แข่งของแมนยูและลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่ได้เตรียมแผน สำหรับการเซ็นสัญญากับดีแคไรส์และมาเตโอโควาซิชไว้ นั่นก็หมายความว่าโทมัสทูเคิลจะต้องใช้ผู้เล่นที่มีอยู่เดิมไม่ว่าจะเป็นแรนกราเวนเบิร์กนะครับแล้วก็คิมิชอะไรพวกนี้กองกลางซาบิเซอร์พวกนี้ต้องใช้รวมถึงคอลัดไลเมอร์ที่กำลังจะมานะครับนั่นก็หมายความว่า แมนยูลิเวอร์พูลจะได้ตัดคู่แข่งออกไปอีกหนึ่งรายคือบาเยิร์นมิวนิก จะไม่เซ็นสัญญากับดีแคไรส์และมัตเตโอโควาซิชนะครับก็แจ้งให้กับแฟนๆทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับอันนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาในการเซ็นสัญญากับ เกโก้เกกอคอเบลนะครับ เกโก้โคเบลนะครับคือใครอ่ะเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรอ่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์รายนี้นะแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เคยเป็นข่าวกับแมนยูไปแล้ว วันนี้นะครับความชัดเจนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแน่นอนครับมีความเคลื่อนไหวคือแมนยูได้เจรจากับเอเย่นของเขานะครับผู้รักษาประตูคนนี้สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรเลยนะสูงมากนะครับแล้วก็อายุน้อยกว่า ดี เค อาร์ เยอะคือยี่สิบห้าปีนะครับหนักแปดสิบแปดกิโลกรัมทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็ รายละเอียดสำคัญก็คือ เจ้าตัวเนี่ยเก็บคลีนชีทสิบสองนัดจากยี่สิบห้านัดครึ่งนึงเลยเกือบครึ่งนึงเลยให้กับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของดอร์ทมุนด์มาก รายงานระบุว่า Manchester United ได้ติดตามนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดและก็ทราบถึง รายละเอียดนะครับค่าธรรมเนียมในการฉีกสัญญาของผู้รักษาประตูรายนี้คือสี่สิบห้าล้านปอนด์ เอาง่ายๆเกกอร์โคเบลเนี่ยนายใน นายโคเบลเนี่ยผู้รักษาประตูดอร์ทมุนด์คนนี้ แมนยูฉีกสัญญาได้สี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับฉีกสัญญาสี่สิบห้าล้านปอนด์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะเลือกที่จะไม่ขยายสัญญา ดี เค อาร์ นะครับแต่ก็กำลังมีการพูดคุยกันอยู่แต่ ดี เค อาร์ เพิ่งไปปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่เมื่อเดือนก่อนเมื่อวานก่อนนะครับก็จะเหลือแจ็คบัตแลนด์นะครับทอมฮีตันก็เพิ่งข้อเท้าพลิกไป ตอนนี้ดีเฮนเดอร์สันก็จะถูกขายนะครับไม่สเปอร์ก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นหมายความว่าแมนยูต้องหาผู้รักษาประตูใหม่ดาวิดเรยาก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับโคเบลก็เป็นตัวเต็งคือดีดีโอโก้คอสตาก็เคยเป็นข่าวช่วงก่อนฟุตบอลโลกเหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยสนุกแน่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันนะครับก็วันนี้นะครับเรื่องราวของกรีนวูดนี่อัปเดตตรงไหนนะครับมีการอัปเดตในเรื่องของการกลับมานะครับเมสันกรีนวูดนะครับหลังจากที่ได้คุยกับผู้บริหาร ได้คุยกับผู้บริหารเนี่ยหลายรอบมากนะครับแล้วเขาก็บอกว่าคือผู้บริหารเนี่ย ได้แตกออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มหนึ่งให้โอกาสกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลัวภาพลักษณ์ของสโมสรจะเสียนะครับจริงๆแล้วภาพลักษณ์นี่ไม่เป็นห่วงหรอกเพราะว่า ต้องเอาฝีมือเข้ามาเล่นนะครับก็ตอนนี้นะเมสันกรีนวูดหลังจากที่คุยกับผู้บริหารเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเล็กน้อยและข่าววงในบอกไว้ว่า ตอนนี้ ผมเนี่ยต้องการที่จะกลับมาแหล่งข่าวจาก Daily Mail นะเขาบอกเลยว่ากรีนวูดพร้อมที่จะกลับมาให้เร็วที่สุดพร้อมที่เท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อกลับมาสู่เส้นทางการเป็นนักฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับคือกลับมาเล่นฟุตบอลเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดฉะนั้นการย้ายทีมเนี่ยลืมประเด็นนี้ไปได้เลยนะครับก็เรื่องคดีมันจบไปหมดแล้วนะครับกรีนวูดอยู่กับแมนยูมาตั้งแต่หกขวบอะพัฒนาฝีเท้าในระบบเยาวชนขึ้นสู่ชุดใหญ่เดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า นะครับก็เดี๋ยวรอกันให้โอกาสนะครับผมเชื่อว่าแมนยูจะให้โอกาสนะแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด เด เค อาร์ กันนะครับก็ชัดเจนนะครับว่า เด เค อาร์ ยังคงมีความสุขกับ Manchester United เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ เด เค อาร์ เนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเนาะเราเห็นละนะครับเขาปฏิเสธว่าเขาจะได้เงินเดือนสูงที่สุดในสโมสรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขาไม่ยอมรับข้อเสนอใหม่นะเพราะเงินเดือนที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าของตัวของ เด เค อาร์ นี่คือเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สมควรได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดเหมือนกันแต่ไม่ใช่หมายความว่าจะถูกลดเงินเดือนมากมายถึงขนาดนั้นเราไม่รู้ตัวเลขนะทีนี้วันนี้นะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์หรืออีกเดือนข้างหน้าเนี่ย เด เค อาร์ เองเนี่ยสัญญาจะหมดในวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับก็ ไม่รู้สิอนาคตเนี่ยความแน่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนคือเขาอยู่ที่นี่มาหลายปีและสโมสรแห่งนี้ มีอะไรมากมาย มันก็ยังเหมือนเดิมตลอดหลายปีนี่แหละเขาก็ยังทุ่มเทให้เหมือนเดิมนะครับและเขาก็โฟกัสกับเกมกับนิวคาสเซิลอย่างที่ผมบอกอะเรามีเกมมากมายเราต้องฝึกซ้อมให้ดีและช่วยกันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ มากกว่ามันคือสิ่งสำคัญมากกว่าคือการโฟกัสที่ผลงานของสโมสรมากกว่าเรื่องสัญญาของผมนะครับก็ ดี เค อาร์ ฤดูกาลนี้นะสี่สิบสองนัดเข้าไปแล้วนะครับก็สิบแปด clean sheet นะครับสิบแปด clean sheet จากสี่สิบสองนัดนะครับก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอัสซูฟาติกันนะครับก็จริงๆแล้วนะเรื่องราวของฟาติไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับล่าสุดนะ หลังจากที่คุณพ่อนะครับออกมาแสดงความผิดหวังกับสโมสรบาร์เซโลนานะครับเขาต้องการให้ลูกชายย้ายทีมในซัมเมอร์นี้เลยนะครับแต่ฟาติเองอยากอยู่บาร์ซ่าต่อนะแปลกเหมือนกันนะครับอาจจะยังเด็กอยู่นะครับล่าสุดชาบี้นะครับได้ออกมาเผยนะครับว่าเขาเข้าใจนะว่าคุณพ่อต้องการให้ลูกลงเล่นแต่อย่างไรก็ตามนะครับชาบี้ก็รู้สึกผิดหวังนะครับว่าคุณพ่อเขาอะ ต้องเข้าใจด้วยว่าเขาก็เห็นใจฟาตินะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาดูเงียบๆนะครับในการฝึกซ้อมแต่เขาซ้อมได้ดีมากเลยแหละแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความสุขฟาติอยากอยู่บาร์ซ่าต่อไปก็ควรจะให้อยู่ต่อแต่คุณพ่อเขาบอกว่าอยากให้คุณพ่อใจเย็น คือฟาติเนี่ยถ้าย้ายทีมก็คือหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับและบาร์ซ่าอาจจะพิจารณาขายหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ชาบี้บอกในวันนี้คือ เขาต้องการให้ลูกชายของคุณพ่ออยู่ต่อให้ฟาติอยู่บาร์ซ่าต่อนะครับก็ผิดหวังที่คุณพ่อออกมาพูดอย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเขาเดินเรื่องหมดแล้วนะครับเขามาคุยกับแมนยูคุยกับหลายทีมมากเลยนะครับก็รอดูการซัมเมอร์นี้นะครับเป็นความเห็นของชาบี้เฮอร์นันเดสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมสันเมาส์กันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเมาส์นะครับล่าสุดละล่าสุดอีกแล้วนะ สโมสรเชลซีนะครับตั้งค่าตัวของเมสันเมาส์ไว้ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับสโมสรเชลซีนะครับได้ตั้งราคาขายนะครับเจ็ดสิบล้านปอนด์ของเมสันเมาส์เปิดตลาดหนึ่งกรกฎาคมเลยนะครับก็สถานการณ์นะครับก็อนุญาตให้ออกจากทีมได้นะครับอันดับแรกเลยในท็อตบูรี่อนุญาตให้ออกจากทีมได้รายงานระบุนะครับว่าจะไม่มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่นะครับและที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยคือเมสันเมาส์อะต้องการอยู่ต่อใครก็รู้แต่ต้องการสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบ นะครับก็ไม่ไม่โอเคอะเชลซีซื้อมาเยอะต้องขายออกไปและ The Athletic รายงานว่า เนี่ยแหล่งข่าวจาก The Athletic เชลซีนะครับตั้งราคาแล้วนะครับเจ็ดสิบล้านปอนด์โดยมี Manchester United และลิเวอร์พูลผมนะ กำลังติดตามสถานการณ์นี้อยู่นะครับก็รอดูกันนะครับรู้ราคาก็เอาละนะครับรู้ว่าเขาจะขายก็ไปซื้อตามเงื่อนไขรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอัปเดตอาการบาดเจ็บนะครับเมื่อวานนี้ก็พูดในตอนท้ายเล็กน้อยนะครับอ่าโอเคนะครับมาฟังจากเอ็ดดี้ฮาวกันนะครับเอ็ดดี้ฮาวนะครับก่อนเกมที่จะเจอกับแมนยูในวันพรุ่งนี้นะ แอนโทนีกอร์ดอนนะครับต้องเช็คความฟิตนะครับยังไม่แน่ใจว่าแอนโทนีกอร์ดอนตัวเก่งอ่ะจะกลับมาลงเล่นได้หรือไม่เนื่องจากบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกมทีมชาตินะครับแล้วก็ที่แน่ๆนะครับ ก็อาการบาดเจ็บเนี่ยก็เชื่อว่าเขาเองเนี่ยต้องคิดให้ดีๆนะครับถ้าเล่นแบบเจ็บเดี๋ยวเจ็บหนักกว่าเดิมนะครับก็มิเกลอเมลอนนะครับไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้แต่ก็ต้องคือไม่น่าจะได้คือเจ็บเจ็บหนักเหมือนกันกอร์ดอนจำไม่ได้ละคือจะต้องใช้เวลาพักสามสัปดาห์เลยไอตัวขอไปนะครับมิเกลอเมลอน ตัวเก่งอะมิเกลอเมลอนต้องพักหลายสัปดาห์เลยแหละแต่ว่า นักเตะตัวหลักอย่างนิกโป๊ปสเวนบอตแมนเนี่ยเขาบังคับให้ถอนตัวจากทีมชาติไอเจ็บอยู่แล้วไงแต่เลยบังคับให้ถอนก็ถอนนะครับก็น่าจะพร้อม สำหรับเกมที่เจอกับแมนยูนะครับก็อัปเดตในส่วนของทางฝั่งนิวคาสเซิลให้ทราบก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็จะเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้นะโอ้โหบิ๊กแมตช์มาเลยครับแมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหลังจากนั้น สามทุ่มนะครับก็จะเป็นบอร์นมัธเจอฟูลแลม อ่านอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็เป็นคริสตัลพาเลซเจอกับเลสเตอร์อาร์เซนอลเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ไบรตันเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็คู่ห้าทุ่มครึ่งนะครับเชลซีเจอแอสตันวิลล่านะครับนี่คือพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นะครับส่วนเกมวันอาทิตย์มีสามเกมนะครับก็จะเป็นเวสต์แฮมเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เวลาสองทุ่มตรงนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับนี่นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันเจอกับ เจอกับสเปอร์นะครับเวลาประมาณตีสองนะครับ เข้าสู่การ preview เกมกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับการเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับก็เป็นผู้เล่น ยอดเยี่ยมของสโมสรนะครับเป็นครั้งที่เจ็ดละนะครับนัดนี้นะครับ มาเซลเซบิเซอร์เนี่ยก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บในเกมทีมชาติแต่ว่า ไม่รู้จะได้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็พวกลิซันโดมาติเนสดาบิดเดคอาพวกนี้นะครับก็พร้อมสำหรับการลงสนามนะครับ การเจอกับสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยถ้านับหกนัดหลังสุดก่อนเบรกทีมชาตินะครับเอาเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลเป็นเจ้าบ้านนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเจ้าบ้านเล่นในบ้านนี่เกมรุกเขาดุดันมากเพียงแต่ว่าเขาขาดมิเกลอาเมรอนในเกมนี้นะครับผลงานหกนัดทุกรายการเนี่ย นี่หกนัดนะ สองชนะสองแพ้สามเสมอหนึ่ง สามนัดหลังสุดคือแพ้ปุ๊บมาชนะสองนัดรวดแล้วก็เบรกทีมชาติมา ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ชนะถึงสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สามนัดหลังสุดเสมอมาและชนะแล้วก็ชนะรวดเลยแล้วก็เบรกทีมชาตินั่นก็หมายความว่าเกมหลังจากเบรกทีมชาตินักเตะจะเล่นได้เหมือนเดิมไหมนะครับนัดนี้นะแต่ถ้าเป็นสถิติการเจอกันเนี่ยแมนยูเนี่ยตอนนี้กับนิวคาสเซิลเนี่ยผมเชื่อว่าสูสีเลยแหละเพราะว่าเกมรุกนิวคาสเซิลในบ้านเนี่ยน่ากลัวมากนะครับโดยเฉพาะอเลนเซแม็กซิแมงนะครับคืออเมรอนเจ็บต้นขาอ่ารู้ละเอมิลคราฟก็เหมือนกันนะครับแล้วก็แลนแลนเฟรเซอร์นะครับก็ถูกตัดเอาไปซ้อมรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีไปละมีปัญหานะครับโจลิงตันกลับมาจากโทษแบนนะครับกลับมาละโจลิงตันอ่ะมาดู line up เลยดีกว่านะครับเรามาดู line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมเยือนนะเอาทีมเยือนนะครับ ทีมทีมเหย้านิวคาสเซิลไม่ได้ทำให้นะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คาดว่าจะบุกไปเจอกับนิวคาสเซิลนะครับผู้รักษาประตูจะเป็น ดาบิด เดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นราฟาเอล วารานจับคู่กับลิซันโดมาติเนสนะครับแบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะฉลองสัญญาใหม่เลยแบ็คขวาเป็นอารอนวันบิสซาก้านะครับมิดฟิลด์ holding ball ก็จะเป็นอ่ามาเซลซาบิเซอร์นะครับแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวนะคาเซมิโร่ติดโทษแบนนัดที่สองนะครับต้องผมไม่ได้พูดนะลืมไปขออภัยนะครับมาเซลซิบิเซอร์น่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะเป็นมิดฟิลด์ holding ball นะครับน่าจะผ่านความฟิตจับคู่กับแม็กโทมิเน่และบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ แล้วก็ในส่วนของสามประสานแนวรุกนะครับก็จะเป็นแอนโทนีมาคัสแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดขอไปนะครับ แอนโทนีมาคัสแรดฟอร์ดและนับเป้าเป็นเวกฮอสนะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเอาอะไรนะแม็กโทไปเล่นกองหน้านะครับ มากันที่การทำนายผลครับ สำนักข่าวต่างประเทศก็ทำนายผลการแข่งขันไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันไว้ว่า สโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงเรื่องราวของกรานาโชนะครับกรานาโชเป็นเพชรเป็นงามของแมนยูที่จะต้อง เก็บรักษาไว้ดีๆนะครับก็สไตล์การเล่นนะเหมือนโรนัลโดตัววัยเด็กพอสโคกล่าวไว้แต่ว่าการเข้าบอลการถูกเข้าบอลการถูกเสียบเนี่ยแน่นอนครับการเลี้ยงบอลเก่งๆเจอแน่กองหน้าเนี่ยนะครับก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ เอริก เทนฮากได้ออกมาพูดถึงมาคัสแรดฟอร์ดนะครับว่าเขาไม่สามารถที่จะร่ายมนต์เสกคาถาเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ให้แรดฟอร์ดฟิตได้เลยนะครับแต่ว่าแรดฟอร์ดจะลงสนามเป็นตัวจริงนะ เรื่องราวของลุคชอนะครับก็สมควรต่อสัญญานะครับถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ อาร์เซนอลจะเป็นคู่แข่งแมนยูในดีลของวิกเตอร์โอเซมเฮนและวราโฮวิชด้วยนะครับเรื่องราวของ ผู้รักษาประตูนะครับเรื่องราวของผู้รักษาประตูอย่างพวกเดวิดเรย่านะครับเรื่องราวของผู้รักษาประตูของดอร์ทมุนด์นะครับโคเบลนะครับก็มีค่าฉีกสัญญาที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับโอ้โหนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะ ดีแคไรส์นะครับยังเป็นดีลที่แมนยูสนใจได้รวมถึงมาเตโอโควาซิชด้วยในข่าวเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเขาไม่ได้เตรียมแผนไว้นะครับแมนยูมีลุ้นนะเมสันเมาส์ต้องใช้เงินเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับแมนยูกับลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลจะเป็นคู่แข่งกัน ดี เค อาร์ นะครับยังไม่มีสัญญาฉบับใหม่นะครับ อัสซูฟาติยังเป็นดีลที่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับแล้วก็ โปรแกรมการแข่งขันนะครับแมนยูจะแข่งพรุ่งนี้นะสี่ทุ่มครึ่งนะครับจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิล line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงการทำนายผลนะครับแมนยูจะบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิล หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ